สวัสดีสี่ภาคจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นเย็นเป็นคือสิดี พาลูกสาวมาหาเลาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลาะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้ะ อยู่หมู่บ้านใกล้ใกล้กันนี่ล่ะจ้ะ ขึ้นรถมาแป๊บหนึ่งก็ฮอด ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นร้านนี้อย่างแซ่บเด้อสาว มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาจ้ะ ก็เริ่มต้นที่ถ้วยละสี่สิบบาท สามสิบห้าบาทก็มี แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยชามนี้เริ่มต้นที่สี่สิบบาท ฉันก็สั่งพิเศษมาประมาณห้าสิบบาท ย้านบ่อิ่มเนาะ ก็ผักเพิ่นก็นี่ให้กินฟรีเด้อจ้าผักนี่ เป็นผักสลัด ปกติสิมีโหระพานำ แต่มื้อนี้บ่มี เพิ่นว่าผักแพงว่าซั้น แต่ว่าเพื่อลูกค้าแล้วแพงก็จะเอามาให้กินว่าซั้น ฉันมากินร้านนี้น่ะ แต่ก่อนมาเป็นประจำจ้ะ ซุมื้อนี้โดนโดนสิมาเทื่อหนึ่ง เพราะบ่ค่อยมีหมากกะตัง <laughs> มันก็ยากเนาะจ้ะเศรษฐกิจแบบนี้ ลูกสาวเขาก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกิน กินไปก่อนหน้านี้แล้ว กินคนละเทื่อสาว เพราะว่าลูกสาวกินแล้วสิได้มาถ่ายให้แม่ ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะ ก็เลยมาแบบจั่งซี้ล่ะ เปลี่ยนกันกิน ลูกสาวกินแล้วก็ถ่ายให้แม่ตั่วบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดได้ ใจมันมักไปแล้ว มักในการเฮ็ด YouTube นั่นนะ ดีบ่ดีก็บ่รู้ล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดสุดความสามารถละ เอาเอาเอา เว้าดู๋ มามามากินกัน ผักเพิ่นนี่ก็กรอบกรอบเด้อจ้ะนี่ ผักสลัด กรอบแซ่บเข้ากันคักกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพิ่นนี่ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นเนื้อเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ อิหยังก็แซ่บเบิดนั่นล่ะฉันนั่น ก็เบิ่งหุ่นแหน่ กินหลายแซ่บหลาย จะจิฮอดร้อยโลแล้วสาวเอ้ย มาเบิ่งเนื้อเปื่อยเพิ่นให้เด้อจ้ะ เนื้อราคาแพงแพงแต่ว่าเพิ่นก็ให้หลายอยู่ เบิ่งชิ้นเนื้อเปื่อยเด้อนี่ ช่วงนี้ฉันหน้าดำคร่ำเครียดแหน่เด้อสาว เพราะว่าน้ำท่วมมันฉันเบิดสิบไร่ เน่าเบิด ก็เฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะจ้ะ ไอ้สวนเกษตรอิหยังนั่นนะ น้ำท่วมฝนตกบ่เซาจักเทื่อ น้ำแช่ เน่าเบิดมันฉัน โอ้ หน้าดำคร่ำเครียด เอาเอากินก๋วยเตี๋ยวต่อเนาะ เว้าถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเท่าที่สันกินมาก็หลายร้านแล้ว หนึ่งในนั้นก็ร้านนี้ล่ะจ้ะ ยกให้อยู่ในดวงใจอยู่ อยู่หมู่บ้านใกล้ใกล้จ้ะ เออ ขึ้นรถมาคราวเดียวก็ฮอดดอก น้ำซุปเพิ่นนี่แซ่บ บ่ปรุงก็กินได้เลย แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องปรุงเนาะสาว มันจั่งสิแซ่บ ก็ช่วงนี้กรดไหลย้อนถามหาก็บ่ได้ใส่หยังมากมาย ใส่พริกนิดหนึ่ง น้ำส้มหน่อยหนึ่ง น้ำตาลก็อ๊อดอ๊อดหนึ่ง นี่ก็แซ่บแล้ว เบิ่งน้ำเพิ่นเข้มข้นคือหยังนี่ แซ่บ เนื้อเปื่อยก็ชิ้นใหญ่ใหญ่นุ่มละลายอยู่ในปากเลย โอ้ย สำลัก เว้าไปนำกินไปนำ สำลักจ้า สำลัก ผักนี่เพิ่นบ่หวงเด้อสาว เพิ่นว่ากินได้กินไปโลด เดี๋ยวเบิดสิเอาไปเติมอีกว่าซั้น โอ้ย ใจดีเด้อแม่ค้า เพราะว่าช่วงนี้ผักถือว่าค่อนข้างราคาสูงเติบอยู่เดะ สำหรับบ้านนอกเราเนาะ กิโลหนึ่งก็จักบาทดอกเด้อ แต่งวดก่อนนี่สันไปซื้อผักสลัดยี่สิบบาท ได้ต้นเดียวสาว บ่แม่นต้นใหญ่เดะ ต้นน้อยน้อยต้นละยี่สิบบาท เพราะว่าเขาสั่งเป็นขีดขายเป็นกิโลขายเนี่ยนะ โอ้ย ก็เติบอยู่จ้ะ น้ำกินน้ำดื่มนี่ก็ฟรีเด้อสาว บริการเจ้าของ น้ำแข็งแจกฟรี ตักเอาเอง เอาจักก้อนก็เอาไปโลด น้ำก็ใส่เหยือกไว้ตั้งไว้ให้ ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ แม่ค้าก็ใจดี ผู้ใดอยากมาหาสันเด้อ สันสิพาไปกิน แต่มีข้อแม้ว่าจ่ายสตางค์ให้สันนำแหน่เด้อ <laughs> กินเบิดชามนี่สันว่าสิเบิ้ลอีกเดะ แต่ว่าเบิ่งเงินในกระเป๋าแล้วบ่เอื้ออำนวย พอพออิ่มก็อิ่ม แซ่บก็อดเอา มื้อหน้ามื้อหลังค่อยว่ากันใหม่เนาะก๋วยเตี๋ยวเอ้ย โต๊ะข้างหลังเพิ่นก็แนมแล้วแนมอีกเดะว่ากินก๋วยเตี๋ยวส่ำนี้ก็ถ่ายวิดีโอเนาะ หารู้บ่ว่าสันเฮ็ด YouTube เด้อ ไปกดติดตามให้สันนำแหน่คนข้างหลัง ในช่องกินแซบแบบสาวอ้วนเด้อจ้า ข้างหลังนั่นเพิ่นก็มากินก๋วยเตี๋ยวสองคนผัวเมียเพิ่น สั่งพิเศษคือสันล่ะสาว ก็มันแซ่บเนาะ มื้อวานก่อนนี่สันไปนั่งซิดเบ็ดอยู่ ไปกับย่าสองคน ได้ปลามาหลายเติบเลยจ้ะ ได้ปลาตอง ปลาขาว ปลากะแยง ปลานิล ได้ปลากระซิงนำพร้อม ปลากระซิงนี่ลายคืองูเหลือม แต่ว่ามันสิออกลายเหลืองเหลืองเป็นตาย้าน แต่ว่าแซ่บแซ่บ ก็ได้เอามาทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บคือหยังนี่ จ้า สำหรับก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ ชามนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ราคาห้าสิบบาท กินเกือบบ่เบิดเด้อจ้า เห็นว่า ผู้จ่อยจ่อยนี่คือสิกินบ่เบิดดอก แต่ว่าฉันผู้หุ่นดีเกินประมาณ เบิดจ้ะ พอดีอิ่มเลย แซ่บหลาย ซ้ำบ่หนำผักเขาเจ้าก็เบิดหลายคือเติบคือกัน ตอนคิดเงินฉันบอกว่าแม่ค้าคิดเอาค่าผักนำแหน่ ผักกินเบิดหลาย เพิ่นว่าโอ้ยบ่ต้องจ้า กินไปเลย เบิดแล้ว เดี๋ยวฉันสิเอาไปเติมอีกดอก ดีนะฉันเป็นคนขี้เกรงใจคน <laughs> บ่ซั้นล่ะเบิดแท้แท้ผักกระปุกนี้ กินโดนเว้าโดนแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ